สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านใกล้รถไฟฟ้านะคะ วันนี้เรามีมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยปิยนนท์นะคะ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายคูคตนะคะ เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ มาด้วยฟังก์ชันนะคะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ ขนาด สิบหก ตารางวานะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ หน้าบ้านกว้าง สี่ เมตรนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้ามาชมฟังก์ชันด้านในกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเปล่าค่ะ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ ติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำพร้อมใช้งานแล้วค่ะ บ้านนะคะจะเน้นเป็นโทนสีขาวสะอาดตาค่ะ มาดูฟังก์ชันแรกกันนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ปูกระเบื้องเต็มค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นกระเบื้องทั้งหลังเลยค่ะ เป็นขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ มีการทำประตูกั้นนะคะ แบ่งระหว่างโซนห้องครัวกับห้องโถงค่ะ ป้องกันกลิ่นเข้ามารบกวนภายในตัวบ้านนะคะ มีการติดตั้งพัดลมระบายอากาศค่ะ มีหน้าต่างเป็นบานสไลด์นะคะ ระบายกลิ่นได้เลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านหลังมุมนะคะทำเลใกล้รถไฟฟ้าต้องบอกเลยว่าหลังนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปชมในส่วนของฟังก์ชันด้านบนกันนะคะ ซึ่งด้านบนนะคะจะเป็นขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ ใกล้ทั้งตลาดนะคะ ใกล้ทางรถไฟฟ้า แล้วก็ใกล้ทั้งโรงพยาบาลค่ะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ ฟรีในส่วนของค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ปูกระเบื้องเต็มค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ ห้องนอนใหญ่ทั้งสองห้องนะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์ตั้งแต่ สามถึงหก ฟุตได้เลยค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนอนนะคะ มีการทำให้จนสุดนะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยของห้องค่ะ หน้าต่างนะคะ เป็นบานสไลด์สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมบ้านได้ค่ะ คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเรา บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ